สวัสดีครับ เราอยู่กันที่ อาร์ บี หนึ่งหนึ่งเก้า อำเภองาวนะครับ มาทำ สะพานชั่วคราว มาให้ ให้แนวนะครับ ให้แนวเป็นไกด์ ครับแนวเป็นไกด์สะพานชั่วคราวนะครับ ที่มี ธงแดงๆ นี่คืออาณาบริเวณเขตรถไฟนะครับ เสาแดงๆ นี่แหละเขตรถไฟ รถไฟวิ่งตรงมาเนี่ยนะครับกำลัง แต่งเป็นเบิร์มนะครับ มาเก็บงานนะครับให้แนวสะพานชั่วคราว ก่อนก็เป็นป่านะครับนี่ เขามาเคลียร์ลิงให้หมดนะครับ เคลียร์ลิง ครับรถไฟก็นู่นแหละขึ้นไปนู่นแหละนะครับ เราก็จะต้องวิ่งมานี่บ่อยๆนะครับเก็บภาพมา อัปเดตให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ เปิดงานใหม่ ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ เพิ่งเคลียร์ลิง ทาง บ่อยังไม่ได้ขุด ครับเสายังไม่ได้เริ่ม ปลูกเหล็กยังไม่มียังไม่มีอะไรเลยครับ เป็นหน้างานโล่งๆเลยนะครับ สะพานชั่วคราวก็ไว้เสิร์ฟหินเสิร์ฟปูน เสิร์ฟเหล็กครับ ให้รถ รถปูนรถเหล็กข้ามมาเสิร์ฟ หน้างานนะครับ ได้ง่ายเพราะว่ามันเป็น ลำห้วยกว้างนะครับ ต้องใช้สะพานชั่วคราว มีเวลาก็อัปเดตให้เพื่อนได้ชม เก็บภาพ ตั้งแต่ เริ่มเริ่ม เปิดงานกันเลยนะครับ เราก็จะไปทุกจุดนะครับ หนึ่งหนึ่งเก้าก็เริ่มนะครับเริ่ม กับส่วนที่เขา ตัดเบิร์มมีรถขนดินนั่นก็เป็นแนวรถไฟนะครับจะต้องวิ่งตรงมาทางนี้นะครับ มาจากอำเภองาว ก็ติดอยู่กับอำเภองาวนี่แหละนะครับกิโลกว่าๆนะครับ ครับมีเวลาก็อัปเดตให้เพื่อนได้ชมนะครับนี่คือหน้างานหนึ่งหนึ่งเก้า อาร์ บี หนึ่งหนึ่งเก้า จุด จุดที่เราดูตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ คือจุดนี้นะครับ มีรถ เหมานะครับวิ่งมาดู หน้างาน ครับ clearing ก็ส่วน อีกส่วนหนึ่งนะครับส่วน clearing ให้เราได้เข้าหน้างานได้ง่าย มี ส่วน clearing มีส่วน หลายๆส่วนที่ ทำหน้างานให้ เข้าได้สะดวก นี่ครับมาบุกเบิกหน้างานหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ เราเริ่มดูตั้งแต่จุดนี้ไปจนถึง หนึ่งห้าเก้า เลยอำเภอเมืองพะเยาไป ก็เก็บ ทุกขั้นตอนนะครับ ครับเป็นลำห้วยกว้างนะครับ ใช้สะพานยาว หน้าน้ำก็เป็นดินก็เอาไม่อยู่นะครับก็ต้อง เก็บทุก ช็อตเก็บทุกรายละเอียด
โล่งมาไม่ติด
สัญญาณมันไม่ดีไงไอ้ตัวนั้นมันอยู่ในป่า ครับต้องใช้ จี พี เอส นะครับเพราะว่า กันดารนะครับต้องใช้ จี พี เอส สั้นพอ
ข้างบนเป็น จี เค หนึ่งหนึ่งเก้า
ไปไกลปะ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับไม่ได้แล้วสัญญาณไม่ถึงครับ ต้องไปดูตัวต่อไปนะครับ
ขยับไม่ได้ใช่ไหม
ไปก่อนนะครับครับ